สวัสดีครับ พบกับ TJ Chill Out นะครับ EP นี้นะครับ ขออนุญาตเป็นการพากย์ซะส่วนใหญ่นะครับ เนื่องจากไม่ได้ตั้งใจมาทำคอนเทนต์นะฮะแต่พอดีรถมันมีอาการวืดนิดนึงนะครับ ก็เลยเอามาให้พี่โก้อู่บ้านสวนเนี่ยดูอาการให้นะครับ ว่ารถมันวืดเพราะอะไรนะครับ ทีนี้พี่โก้ก็ทำการเปิดชุดชามออกมาดูก็คือพบว่าชุดชามเนี่ย เม็ดเนี่ยนะครับมีอาการนิดนึงนะครับ แล้วก็สงสัยเรื่องชุดกรองอากาศนะครับว่าเป็นยังไงบ้างก็เลยพี่โก้ขอแกะออกมาดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่าพี่โก้จะทำอะไรกับรถบ้างนะครับผมไปกันครับ
ตึงตึงตึง เหลืออะไรล่ะครับ เนี่ยถ้าถ่ายจากข้างหน้าเนี่ยจะเห็นชัด
สภาพ 5,000 โล
ใช่อาการมันคือคนเป็นหวัด แล้วเอากระดาษทิชชู่ยัดจมูกไว้ พอหายจากหวัดแล้วลืมเอาออก หายใจไม่ออก ไม่มีอะไรมาก
แล้วสภาพเม็ดล่ะครับ
สภาพเม็ดมันมีสึกเป็นเหลี่ยมอยู่บางเม็ดนะ
เกิดจากการออกทริปแล้วก็แช่
ใช่เราวิ่งกันยาว
ถูกไหมครับ บางทีก็มีเติมมีกระแทกบ้าง
คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้เรียกว่าเละเสียหายนะ แต่ว่าน้ำหนักเม็ดมันเสีย พอน้ำหนักเม็ดมันเสีย มันก็ทำให้รอบเครื่องยนต์เปลี่ยนแปลงไปกำลังหาเม็ดที่มันแบบว่าชัดเจนหน่อย นี่เม็ดเนี้ยชัดเจน ลองเอามือต้องเอามือลูบด้วยจะรู้สึกเลย
มันจะมีเหลี่ยมเกิดขึ้น
ใช่
นะครับ
แล้วก็เม็ดนี้อ่ะเนี่ยถ้าจากในคลิปน่าจะเห็นชัดเลย เนี่ยตรงเนี้ยชัดมาก ก็ถึงเวลาก็เปลี่ยนคือ
มีเหลี่ยม
ถ้ารถใช้งานในเมืองใช้งานในชีวิตประจำวันโดยที่ไม่ออกทริปเลยอ่ะที่จะให้ลูกค้าเช็คทุก 5,000 โลอะ เหมือนที่บอกไว้ตอนแรกอ่ะ
ครับอันนี้เกิดจากเราออกทริป
แต่พอรถเราออกทริป แล้วเดี๋ยวของไทยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงไม่ได้อยู่กับที่ในขบวน
ไม่ได้คงความเร็วที่ปกติ
ใช่ มันคือการใช้งานรอบเครื่องยนต์ สลับสับเปลี่ยนไปตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกว่าระหว่างเรายกคันเร่งเม็ดมันก็วิ่งลง พอเราเติมคันเร่งเม็ดมันก็วิ่งขึ้น แล้วก็บวกกับน้ำหนัก2คนด้วย
ครับผมแล้วสภาพกองก็เกิดจาก
ตามอายุการใช้งาน
ตามอายุแหละเนาะ นี่กองใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันจะโล่งขึ้นใช่ไหมพี่
โล่งขึ้นได้อัตราเร่งเพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ก็ต้องถอดล้างเป็นระยะระยะทุกๆครั้งที่มาเช็คข้าง เดี๋ยวพี่จะถอดล้างทำความสะอาดให้
ครับ
หลังจากตรวจสภาพชุดชามและก็เม็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาทำการเจียหลังเต่านิดนึงครับผมเพื่อให้ความสึกหรอของเม็ดเนี่ยลดน้อยลงนะครับอันนี้ก็เป็นการเจียเก็บ หลังเต่านะครับ หลังจากนั้นเราก็มาล้างชุดข้างกันนะครับ ก็ทำความสะอาดชุดข้าง เนื่องจากมีขี้ฝุ่นนะครับ ไหนๆก็เปิดมาแล้วก็ล้างซะเลยนะครับ ก็ service ชุดข้างนะครับ ผมนี่คือเป็นการ service ชุดข้างทำการล้างลงน้ำยานะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ก็ใช้แปรงเนี่ยนะครับ ผมถูตามซอกตามมุมนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ เพื่อให้ฝุ่นเนี่ยมันออกนะครับ ถ้าเราล้างแล้วล้างไม่ดีนะ มันก็จะกลับเกาะเป็นคราบหนานะครับ จากนั้นมาดูสภาพกรองอากาศครับ ก็มี คราบ ดำคราบเขม่าเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะมุมขวาล่างเนี่ยมีเยอะมากที่สุดนะฮะ ตามรูป ซึ่งบางท่านก็ดำกว่านี้นะครับ อันนี้ผมก็ถือว่ายังไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ดำแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสภาพ ชุดข้างหลังจากที่ล้างเสร็จนะครับ ก็ใหม่เอี่ยมเลยเป่าทำความสะอาดไล่ลมไล่ความชื้นสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนที่ไปทำเนี่ยมีฝนตกนะครับ ก็ต้องไล่ลมไล่อะไรนิดนึงนะครับ เอาลมเป่าไล่ ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการประกอบตัวไส้กรองอากาศกลับเข้าไปนะครับ ตัวไส้กรองอากาศที่ผมใช้เป็นของ Hurricane ชนิดแบบผ้านะครับ ก็จะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับผม
เม็ดอันนี้เป็นเบอร์อะไรนะครับพี่โก
เบอร์เดิม 12 14
12 14
เปลี่ยนเพื่อให้มันกลับมากลมแล้วน้ำหนักมันกลับมาเต็มไง
อันนี้เป็นประแจ torque ดิจิตอลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หลังๆเจอมันรถใช้งานนานๆมันมีพวกเปอร์เซ็นต์น็อตยืดเกลียวล้มอะไรพวกเนี้ยแล้วถ้าเกิดเรายิงเข้าไปด้วยบล็อกไฟฟ้าอย่างเดียวบางทีมันไม่แม่นไงแล้วเดี๋ยวหลุดก็เลยต้องเอา torque ดิจิตอลมาช่วย
เครื่องมือต้องพร้อมนะครับ นะจะทำรถ
ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมกับสำหรับการ service รถในครั้งนี้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยน ไส้กรองอากาศนะครับ ล้างชุดข้างเปลี่ยนเม็ดนะครับผมไส้กรองอากาศของเดิมก็ใช้ไปประมาณ 5,000 กิโลนะครับ ส่วนชุดข้างก็ใช้ไปประมาณ 2,000 กิโลนะครับ แต่เนื่องจากผมออกทริปมานะครับ ก็ทำให้ ชุดข้างก็จะมีการใช้งานหนักมากกว่าใช้งานทั่วไปนะครับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากอู่บ้านสวนไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง TJ Chill Out ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับ สวัสดีครับ